นี่หมวดที่ว่าสันโดษสันโดษ มันไม่จำกัดว่าอยู่ในป่าหรืออยู่ที่บ้าน คนที่อยู่ที่บ้านก็สันโดษได้คนที่อยู่ในป่าก็ยังต้องสันโดษ ยังมีต่อไปว่าข้าพเจ้าประกอบด้วยศีลเช่นนี้แล้ว ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหูได้ดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ แล้วก็ไม่ถือมั่นโดยนิมิต ไม่ถือมั่นโดยอนุพยัญชนะ คือว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ในฐานะที่เป็นของสวยงามอร่อยอร่อย ทั้งโดยส่วนปลีกย่อยและทั้งโดยส่วนทั้งหมด มีผลเกิดขึ้นว่าอภิชฌาและโทมนัส ที่จะไหลไปตามใจแห่งบุคคลผู้ไม่สำรวมนั่น เพราะเขาไม่ไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดบัดนี้ข้าพเจ้าสำรวมอินทรีย์เหล่านั้นทั้งหมดแล้ว แต่ว่ารักษาระวังรักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจ ชนิดที่จะไม่ให้เกิดอภิชฌาและโทมนัส ใจความก็อยู่ที่ว่า คนเรา มีความรู้สึกอยู่เป็นสองประเภทเท่านั้นคืออภิชฌาที่จะเอาเข้ามา โทมนัสที่จะผลักออกไปหรือที่จะทำลาย ความรู้สึกที่จะเอาเข้ามาหรือจะผลักออกไปคือยินดียินร้ายเนี่ย มันมาจากการไม่สำรวมให้ดีซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ที่ อยู่ในการรักสำรวมรักษาอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ปล่อยให้เกิดอภิชฌาและโทมนัสขึ้นมาได้ นี่เป็นใจความสำคัญ อยู่ที่บ้านก็ทำได้อยู่ในป่าก็ทำได้ ที่ข้อต่อไปที่เขาเขาบอกก็ว่าข้าพเจ้านั่นครั้น สำรวมอินทรีย์เช่นนี้แล้ว เป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม คือมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สึกตัว ในการก้าวไปข้างหน้ารู้สึกตัวในการถอยกลับข้างหลังรู้สึกตัวในการแลดู รู้สึกตัวในการเลี้ยวดู รู้สึกตัวในการคู่รู้สึกตัวในการเหยียด ในการใช้สังฆาติบาตรจีวรในการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม มีสัมปชัญญะในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ในการยืนการนั่งการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง เนี่ยดูที่ว่ามันมีอะไร เท่าไหร่มีสติสัมปชัญญะ ในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะนี่เป็นสิ่งที่น่าคิด ใครมันสำรวมสติสัมปชัญญะ ในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะกันสักกี่คน มันก็ทำอย่างเสียไม่ได้ทำอย่างวัดวัดทำอย่างไม่อยากทำทำอยากอยากให้เสร็จไปแล้วเร็วๆนั่น นี่มันก็สร้างนิสัยใหม่ที่ตรงกันข้ามขึ้นมา คือไม่มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็มันก็ส่งเสริมให้ความรู้แบบรู้สึกประเภทตัวกูของกู นั้นเราไปคิดดูกันเสียใหม่ว่าเพียงแต่มีสติสัมปชัญญะเท่านั้นแหละมันก็ ก็เรียกว่า เหลือประมาณที่จะตีค่าของมัน รู้สึกตัว ในทุกอิริยาบถนี่คือรู้สึกตัวมันเป็นไปตาม ธรรมชาติ การก้าวไปข้างหน้าการถอยกลับข้างหลังการแลการเลี้ยวแลการ เหยียดการคู่การใช้สังฆาติบาตรจีวรการดื่มการกินการเคี้ยว การถ่ายจาระปัสสาวะการเดินการยืนการนั่งการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง แต่ละอิริยาบถนั่นมีจิตใจที่รู้สึกตัวอยู่เสมอว่า เป็นการเคลื่อนไหวไปตาม กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ถ้าเราไม่ ควบคุมไม่ไม่ฝึกฝนการควบคุม มันก็จะมีจิตใจชนิดที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ ถ้าเราฝึกฝนควบคุมสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นปกติมันก็มีเป็นผู้มีนิสัย ที่มีสติสัมปชัญญะ แปลว่า จะไม่ทำอะไรโดยไม่รู้สึกตัวเสียก่อน เรื่องสติสัมปชัญญะมันมีความหมายสำคัญตรงที่ว่า เราจะต้องมีความรู้สึกตัวเสียก่อนแล้วจึงจะทำการเคลื่อนไหวนั้นๆดังนั้นการเคลื่อนไหวนั้นๆมันก็เคลื่อนไหวไปด้วยความรู้สึกตัวนี่เขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มีวันที่จะพลาดหรือลืมหรือ เผลอ ให้เกิดความเสียหาย ทางภายนอกและเสียหายทางภายในคือทางจิตใจ